วันนี้ก็ได้รับมอบหมายนะครับให้บรรยายในเรื่องของการดีไซน์ แล้วก็พูดถึงโหมดทั้ง สี่ โหมดของ Potenza ที่มีความหลากหลายในการทำงาน รวมไปถึงวันนี้ก็จะมีการเปิดตัวแล้วก็อัปเดตนวัตกรรมใหม่ของ Tips ซี พี ยี่สิบห้า ซึ่งน่าสนใจและก็น่าประทับใจมากๆครับ สำหรับหมอเองก็ได้มีโอกาสนะครับเป็นแพทย์กลุ่มแรกที่ได้ลองใช้ ซี พี ยี่สิบห้า นะครับก็เรียกว่าเป็นหัวที่ใหม่จริงๆนะครับแล้วก็นำมาเพื่อตอบโจทย์จริงๆนะครับสำหรับการผลักยา Drug Delivery นั่นเองนะครับเดิมเนี่ยเราเป็น ซี พี ยี่สิบเอ็ด ก็คิดว่าทำงานได้ดีมากๆแล้วนะครับแต่ ซี พี ยี่สิบห้า เองเนี่ยก็เพิ่มพื้นที่ขึ้นไปอีกนะครับทำให้ครอบคลุมการรักษาได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นและก็แม่นยำขึ้นเนื่องจากหัวเนี่ยจะดีไซน์เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับทำให้พื้นที่แล้วก็การวางแผนของเราเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์แล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้นมากรวมไปถึงตัวเข็มเองที่เพิ่มจำนวนขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะปรับไปใช้สำหรับการปรับปรุงคุณภาพผิวหรือว่าการยกกระชับผิวไปได้ด้วยเลยในหัวเดียวกันคิดว่าตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์กับ คุณหมอผู้ที่นำไปรักษากับคนไข้ได้อย่างมากเลยครับ